Hi friend
ฮัลโหลว่าไงแก
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฉันก็นอนเล่นเนี่ยเปื่อยมากแกทำอะไรอยู่
ฉันกำลังจะ con call เนี่ย คือฉันแบบใส่ชุดซ้ำไปซ้ำมาจนฉันหมด passion ในการทำงานไปหมดแล้วแก เมื่อไหร่จะได้ไปเดินช้อปปิ้งวะ
ไม่แกก็ช็อปออนไลน์สิสมัยเนี้ยง่ายจะตาย
เออ ก็ได้
โอเคงั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวฉันไปออกกำลังกายละ
ได้ได้โอเค
ดีและที่แกยังไม่ซื้ออะไร ตอนเนี้ยมันมีโปรโมชั่น Stay Home Shop Save ของ Central Embassy อยู่ แบรนด์ที่แกชอบอะเพียบเลยนะ ถ้าแกซื้อครบ 5,000 บาท จะได้ Central Embassy Voucher 500 แต่ถ้าซื้อ 30,000 บาทขึ้นไปอะก็จะได้ Voucher 3,000 บาทอะแต่เนี่ยยังไม่รวมเครดิตเงินคืนนะจ๊ะ แต่ฉันว่าอย่างแกเนี่ยซื้อเกิน 30,000 อยู่แล้ว จะซื้อก็รีบซื้อนะจ๊ะ เพราะของมันมีจำนวนจำกัด
ทำยังไง ไหนเล่าสิ
ง่ายนิดเดียว แกก็แค่ add ไลน์ไปที่ Central Embassy เดี๋ยวเขาก็จะ connect แกกับทุกร้านค้าที่ร่วมรายการให้เอง เข้าใจยังที่ Central Embassy อ่ะยิ่งช็อปยิ่งได้
หรอ แล้วแกซื้ออะไรไปบ้างหรือยัง
โอเคแกงั้นเดี๋ยวฉันไปช็อปก่อนนะ ไหนดูสิ Chat and Shop ตัวนี้ด้วย เอาหมดเลย